โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เรามาต่อ episode 3 หน้าที่ 3 กันเลยดีกว่า ซึ่งเมื่อ episode 1 กับ episode 2 นะครับ เราได้ทำหน้าแรกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวโทษครับ ผมลืมแก้โค้ด <laughs> เปิดมาก็ลืมเลย โอเคครับ โอเคครับ refresh หน้าจอหนึ่งทีนะครับ กดหน้าแรกครับ เมื่อหน้าแรกก็จะกลับมาหน้านี้นะครับ นี่ครับก็จะมีพวกนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ใส่ลิงก์เข้าไปในนี้หรอก แล้วก็ประวัติส่วนตัว ประวัติส่วนตัวก็เป็น episode 2ครั้งที่ทำครั้งที่แล้วนะครับ เก็บหน้าแรกกลับมาหน้าแรก โอเค ต่อมาคราวนี้ครับจะเป็นประวัติการศึกษานะครับ ทำการ new text file นะครับ กดเลือกไฟล์เป็น HTML เหมือนเดิมนะครับ HTML กด save as นะครับ save as ประวัติศึกษาก็เป็น school information แล้วไม่เอาอย่างยาวไป school ครับ โอ้อีกแล้ว ไปดาวเซฟไปดาวน์โหลดนะครับ จริงๆถ้าเกิดเป็นของ ท่านผู้ชมที่กำลังดูนะครับ ก็ อาจจะไม่มีปัญหาแบบผม แต่ของผมมันมีผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ continue โอเค ปิดปุ๊บ new ไม่ใช่ open file school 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 อยู่ไหน school นี่ไง โอเค ได้ school มาแล้ว แล้วเราก็จะทำการ ก๊อปโค้ดนี้มาเลยนะครับ ก๊อปมา ลากก๊อปมานะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ ก๊อปอันนี้มา ไอ้ไม่ใช่ Ctrl C โอเคครับ โอ้ย นี่ครับก็จะได้หน้านี้มานะ ผมลืมเปลี่ยนตรงนี้เลย ทั้งหน้าที่ผ่านมานี่ ก็เป็นเปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนเป็น ประวัติส่วน ตัวค่อยเซฟ อันนี้ก็เป็น ประวัติการศึกษา โอเคครับ ประวัติการศึกษา เดี๋ยวก็จะมาวางแบบแผนกันดีกว่านะครับ เอาล่ะครับ เรามาทำกันเลยดีกว่า 3 โรงเรียนที่ได้ไหมพระเทศบาลศรีวิทยาบ้าวิทยาลัยอาชีวศึกษา โอเคครับ เราใช้การ์ดดีกว่านะ แต่ผม เฮ้ยทำการ์ดให้มันเป็นแบบนี้ไม่เป็นดิ เดี๋ยวผมดูในเว็บปาก่อนนะครับผมจะทำให้การ์ดเป็นแบบแนวนอนไง แต่ผมปรับแบบนั้นไม่เป็น เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่าในเน็ตบาร์มีไหม ถ้าไม่มี ก็คงต้องให้ AI ช่วยอีกนั่นแหละครับ โอ้ มีครับ แต่ว่า ไม่มีรูป โอ้ย แป๊บนึงนะครับ คืออะไรอ่ะ อ๋อ อยากใส่รูปลงไปข้างหน้าจัง โอ้ นี่ครับ ถ้าเกิดใครอยากเขียนเว็บไซต์แบบไหนเนี่ย สามารถมาเอาในนี้ได้หมดเลยนะ เนี่ย ซึ่งถ้าเกิดดูได้จากตัวอย่างเว็บไซต์ของผมเนี่ยผมจะให้ดู หมวดหมู่ผ้านะครับ นี่ครับ ก็จะมีแบบนี้หมดเลย นะครับ ก็สามารถเอาจากเว็บไซต์เนี่ยนะครับ แล้วก็เราเอาโค้ดจากเว็บไซต์เนี่ยครับมาประยุกต์ดัดแปลง ถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไร ก็ให้ AI ช่วยก็ได้ครับ ให้ AI ช่วยประยุกต์นะครับ เราก็จะได้เว็บไซต์ออกมา ให้เราแบบช่วยเราประยุกต์ ช่วยเราคิดมั้งนะครับ ไม่แน่ใจ ผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน Card Title นะครับ เรามาที่สกูดีกว่า ดูกัน โอเค Ctrl Z ไป Ctrl ทับ ส่วน หัว ส่วน การ์ด นี่ครับ แล้วเราก็นำรูปโรงเรียนเรามาใส่นะครับ ธิดาแม่พระสกู โอ้ย โอเคครับธิดานะครับ ต่อมาก็เป็น วัดศรีวัดโพธาวาสนะครับ ผมเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย โฟ โอ้ย โฟ โฟ T E T วิทยาลัยอาชีวศึกษา โอเค ไม่รู้ผมจะพิมพ์ถูกไหมนะ Vocational โอเคครับ เมื่อเราโหลดรูปมาแล้ว ผมจะนำมา รูปมาตัดให้มันเท่าๆกันก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าแต่ละรูปนั้น ขนาดไม่เท่ากัน อันนี้ 225 2 225 อันนี้ 233 216 เดี๋ยวผมจะนำมาตัดให้เท่ากันก่อนนะครับ ซึ่งมันอาจจะนานแต่ก็ ดูก็ได้ครับ <laughs> นี่ก็ edit นะครับ ผมจะทำการตัดรูปให้มีขนาด จะ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วไหมอะ นี่ขนาดเท่าไหร่นะ 225 นะครับ อันนี้มันขนาดใหญ่สุดเท่าไหร่ ได้แค่นี้เหรอ งั้นผมเป็น 216 233 โอ้ เหมือนจะปรับไม่ได้นะครับ มันอาจจะมีบิดเบี้ยวกันบ้างก็อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่า ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ portfolio แล้วก็ ลากอันนี้ไปใส่นะครับ do this โอเค ถ้าทำการ ก๊อป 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 ก๊อปมาให้หมดนะครับ แล้วก็ ปึ๊บ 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 โอเค ทำการ อันนี้เป็น ธิดา และอันนี้ก็เป็น ว่าผมหาไม่เจอครับรอบนึงโอเค C T E D โอเค และต่อไปก็เป็น vocational Ctrl S โอเคครับ มาลอง test กันดู โอ้ <laughs> ผมลืมใส่ครับตอนหนึ่ง test นี่ไง โอเคครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวต้องเอาลิงก์มาใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นชื่อของ HTML ที่เราตั้งมาเลยก็เป็น school.html นะครับของผม นี่แล้วก็ตัว save นะครับ นี่ครับ โอเค เสร็จแล้ว refresh ทีนึง กดเข้าไปครับ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆนะครับ ไม่ต้องใช้ AI ช่วยแบบผมก็สามารถทำเว็บไซต์สวยๆขึ้นมาได้เหมือนกัน คือผมก็เพิ่งมาทราบนี่แหละครับ ว่าตัวนี้บาร์เนี่ยมีตัวแบบนี้ไม่ใช้เลย ที่ทำเว็บไซต์ก็ให้ AI ช่วยนั่นแหละครับ นี่ครับ แต่นี่ครับมีครบเลยนะ พลาดจริงๆ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องจัดรูปแบบนี้ card title รอทำการ card title card title หามันนะครับ โอ้ผิดหน้า นี่ครับเราจะมาทำแก้นะครับ ผมไม่สามารถเข้าเว็บไซต์ได้ เลยขอข้อมูลจาก AI มาก่อนนะครับ โอเคครับ เมื่อเราเสร็จนำข้อมูลมาเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการกด Ctrl S เพื่อ save เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเซฟเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาลอง refresh ดูนะครับ นี่ครับก็จะมีข้อมูลเรียบร้อยครบครับ โอเคครับ นี่ครับประมาณนี้นะ เราจะนำมาจัดให้สวยงามดีกว่า โดยผมจะถาม AI นะครับ นี่ครับ เราทำการคลุมนะครับ ส่วนที่เราจะถามนะครับ การกด Ctrl M ขนาดของการ์ดจะโดยใช้ CSS โอ้ย CSS อีกแล้ว อ๋อใช้สไตล์นะครับ นี่ครับ นี่ ซึ่งเราจะสามารถใช้ส่วนสไตล์ ใช้สไตล์ ดึง class card มานะครับ โอ้ ตอนแรกผมก็ทำได้ไหมผมไม่ทำวะ โทษครับผมพลาดเอง ไม่ผมไม่รู้แหละ อย่านับดีกว่าว่าผมไม่รู้ ติด try โอ้ นี่ครับ เฟซ โอ้ อ้าว นี่ปลาหาย อ๋อ ผมลืมว่ามัน เอาไปหมดเลย เป็นนะครับ ทำการปรับใหม่ครับนี่สไตล์ไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ ลบอันนี้ออกไปนะครับ แล้วเราก็ลบอันนี้ออกไปด้วยนะครับ มาลองดู โอเคครับเมื่อเซฟเสร็จแล้ว ลอง refresh กลับมาแล้วครับก็จะได้ประมาณนี้ เรียบร้อยครับ ไปศึกษา ก็สำหรับวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าต่างของเรานะครับ อ๋อยังไม่เสร็จนี่หว่าเดี๋ยวมันเสร็จเนี่ยโอเคครับ อย่าลืมนะผมลืมอีกแล้ว โอเค Ctrl S save นะครับ ก็สำหรับวันนี้การสอนเว็บไซต์ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีสายพิเศษนะครับ 3 หน้า ผมก็อาจจะสอน งงงมั่วๆนะครับ เพราะว่าผมก็ ลองผิดลองถูกไปในคลิปด้วยนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เพราะว่ามัน <laughs> ก็ไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็พยายามแล้วครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แต่เราก็ต้องใช้ navbar เป็นหลักนะครับ นี่ navbar มีครบเลยครับ อยากได้อะไร ลองมาหาดูได้นะ นี่ มีให้เต็มไปหมดเลยครับ ก็สำหรับวันนี้ นายวรกิตติ์ สิงห์แก้ว รหัส 031 เลขที่ 29 ขอจบ การสอนไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ